สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้มาทำ Unboxing ครับ จะเป็นกล่องไหนไปดูกันเลยครับ นี่ครับมา Unboxing นี่ครับ Rayleigh นะครับวัยหนุ่มนะฮะนี่ครับผมชุดย้อนวัยนะเอาละครับ ไปกันเลยฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผม ด้านล่างเหมือนเดิมครับ ตามสไตล์ Just Toy ฮะเพื่อรักษากล่องให้มันโอเค ด้านในแกะออกมาแล้ว เป็นยังไง นี่ฮะออกมาแล้วครับ เดี๋ยวขอเก็บกล่องก่อนนะ โอเค วางไว้นี่นะครับ มาดูตัวโมเดลกันดีกว่า โอ้โห เหมือนกันเลย มีสี่ชิ้นนะครับ มีตัวโมเดลนะครับ แล้วก็แขน แล้วก็เสา แล้วก็ฐานนะครับ นี่ฮะสี่ชิ้นครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าครับ ไปครับ จริงๆ Rayleigh เนี่ยก็ทำออกมาหลายตัวแล้วนะ แล้วก็วัยหนุ่มของ Rayleigh เนี่ยก็มีทำออกมาด้วยเหมือนกันนะครับ เป็น อ่า WCF Volume ศูนย์นะ แต่นี้น่าจะเป็นแบบวัยที่แบบเก๋าสุด นะ อ่า ครับผม เดี๋ยวเรามาลองดู detail กันว่าจะสวยแค่ไหนนะ อันนี้เป็นล็อต ดี เอ็กซ์ นะครับผม โอเค อันดับแรกครับเรามาดูตัวโมเดลกันก่อนครับ นี่ฮะ Rayleigh วัยเก๋าสุดนะครับ หน้าตา อืม ก็ไม่ไม่ค่อยคุ้นนะ แต่ว่าที่เราเห็นนะก็คือ Rayleigh เขามีรอยสักนะครับเพื่อนๆ นี่เห็นไหมฮะ รอยสักนะนี่ ตัวนี้ลงสีไม่เนียนเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ เป็นรูๆนะฮะ ด้านหลังครับ นี่เลย ขึ้นตามนี้ครับผม โอเคครับ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นดาบนะฮะ ดาบดูไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะ อุ้ยมือเลื่อนได้นะเพื่อนๆ เนี่ย เอ้ยยะเออเจ๋งอ่ะ อันนี้เจ๋งนะ แล้วก็เสียบเข้าไปเลย ถ้าเสียบเข้าไปแล้วก็จะอารมณ์ประมาณนี้ เลื่อนดาบไป นี่ไหม อ๋อเขาขึ้นนี่หว่า ตามรูปต้องขึ้นนะ นี่เงี้ยอืม โอเค ต่อไปมาดูที่ฐานครับ ฐานเหมือนกันเลยนะ กับชุดตัวอื่นๆ สองห้าสี่ห้าแปดหกห้า นะ บี เอส พี China นะครับผม แล้วก็ตัวเสาลักษณะเสาเป็นเสายาวนะฮะ มีเครื่องหมายเขียนว่า B นะฮะ B อยู่ตรงนี้ฮะ ไม่แน่ใจเพื่อนๆเห็นไหมครับ ไม่ลิงก์กันนะ ไม่มีอะไรลิงก์กันนะ โอเค ประกอบกันดีกว่าครับ ไม่ให้การเสียเวลาฮะ เสาๆยาวๆนี่ประกอบง่ายดันเข้าไปเลย แล้วก็เห็นไหมครับว่าหลังๆเนี่ย WCF เขาจะไม่ทำหมุดมาแล้วนะ เพราะว่าปัญหาที่ WCF เจอกันก็คือหมุดหักนะครับผม เขาก็ดีไซน์ออกมาไม่ให้มีหมุดแล้วนะ ก็เสียบเป็นอย่างนี้ไปเลย แก้ปัญหานะครับ นี่เรียบร้อยครับผม เอาละครับไปดูกันเลยฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Unboxing นะฮะ เรียกได้ว่าข้อมูลเจาะลึกจริงๆนะฮะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ